วันที่ 8 ตุลาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ที่ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดอุดรธานี นายนพวัตร สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พลตรีธนกร จงอุตสาห์ ผบ.มทบ.24 พร้อมหัวหน้าหน่วยราชการภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีเป็นจำนวนมาก และชมรมจักรยานอุดรธานีจำนวน 300 คัน มาคอยต้อนรับนางสาวอแมนด้า คาร์ นักกีฬาเหรียญทอง BMX โดยผู้ว่าจังหวัดอุดรได้คล้องพวงมาลัยให้กับนางสาวอแมนด้า คาร์ ส่วนผบ.มทบ.24 ได้คล้องพวงมาลัยพร้อมกับโล่และสร้อยคอทองคำน้ำหนัก 2 บาทจำนวน 1 เส้น และนายอิทธิพล ตรีวัฒนสุวรรณ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี ได้มอบกระเช้าดอกไม้ลูกเป็ดเหลือง 2 ตัวให้กับนางสาวอแมนด้า คาร์ จากนั้นนางสาวอแมนด้า คาร์ได้ออกมาจากห้องผู้โดยสารขาเข้า และได้เห็นชาวจังหวัดอุดรธานีมาต้อนรับเป็นจำนวนมาก พร้อมกับขอถ่ายรูปคู่กับนางสาวอแมนด้า คาร์ ทำให้นางสาวอแมนด้า คาร์ซึ้งถึงกับน้ำตาไหล ก่อนที่จะเข้าไปในห้องรับรอง VIP เพื่อทำการอธิบายเส้นทางปั่นจักรยานรอบเมืองอุดรธานี นางสาวอแมนด้า คาร์ได้เปิดเผยถึงความรู้สึกในใจว่า
บ่ได้คิดว่าสิเป็นจังซี่จ้ะแล้วก็รู้ว่าเหรียญทองสิมีสิให้คนไทยมีแฮงหลายๆแต่ว่าบ่ฮู้คนไทยสิดีใจอันหลายปานนี้กับบ้านอุดรก็เลยมีดีใจหลายๆที่สุดเลยจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ
จะให้ไหมล่ะ
ก็ให้แล้วจ้ะ
ประเด็นอยากไอ้เทวดาจะต้องเอาเหรียญทองโอลิมปิกมาในบัตรนี่
เดี๋ยวสิแข่งให้มันเก่งจ้ะ
ต่อมานางสาวอแมนด้า คาร์ได้ร่วมปั่นจักรยานกับชมรมจักรยานอุดรธานี และขบวนแห่ออกจากท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดอุดรธานีไปรอบตัวเมืองอุดร แล้วไปทำการสักการะอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม โดยได้ทำการคล้องพวงมาลัยก่อนที่จะจุดธูปไหว้พนมมืออธิษฐานขอพรจากท่าน นางสาวอแมนด้า คาร์ได้กล่าวว่า
แล้วก็อแมนด้าขอบอกว่าอันให้คนอยู่บ้านอุดรกับเบิดประเทศไทยมีความสุขจ้ะ
Yes.
แล้วก็อแมนด้าก็ขอให้อแมนด้าแข่งให้เก่งที่สุดเลยบ่ได้ขอให้ชนะจ้ะขอให้เฮาแข่งเก่งที่สุดเลยจ้ะ
ถวายเด้อถวายจังหวัดนะ
จ้ะก็แค่นั้นจ้ะ
หลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปรับประทานอาหารเที่ยงที่ศูนย์การค้ายูดีทาวน์ในช่วงบ่าย และเดินทางไปยังบ้านหนองเม็ก อำเภอหนองหาน บริเวณสวนสาธารณะหนองไผ่ เพื่อประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญตามประเพณีอีสานต่อไป